สวัสดีครับ มื้อนี้มีเมนูกับข้าวแซ่บๆมาฝากครับพี่น้อง เมนูแกงดักแด้เด้อครับ ใส่พร้อมแมงจีซอนครับมื้อนี้ เฮ็ดง่ายๆแซ่บๆครับ กินกับข้าวสวยหรือว่าข้าวเหนียวนี่ก็สุดยอดเด้อครับ มื้อนี้ได้ดักแด้กับแมงจีซอนมาครับ ผมใส่ชุดแกงเลียงนะครับ ชุดละยี่สิบบาท อันดับแรกเราก็มาตะไคร้ครับซอย ตามด้วยกระชายเด้อครับ กระชายเราสิตำให้มันแหลกครับ ต่อมาก็พริกสด บุบพอแตกเด้อครับ ตามด้วยหอมแดง เมนูลูกผสมครับพี่น้อง จักสิเป็นแกงอ่อมหรือว่าเป็นแกงเลียงครับ ใส่น้ำย่านางครับ ตามด้วยตะไคร้ เกลือ เครื่องแกงนะครับ ตามด้วยฟักทองนะครับ กับข้าวโพดอ่อน เอาแนวที่มันสุกยากหั้นล่ะครับลงก่อน แล้วก็ตามด้วยบวบ หลังจากนั้นเราก็ปรุงเพิ่มด้วยผงนัว น้ำปลาครับ น้ำปลาร้าครับ เพิ่มความนัวครับพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็ต้มจนบวบมันสุกพู้นล่ะครับ พอแต่บวบเริ่มสุกเริ่มเปื่อยเราก็ชิมเบิ่งครับพี่น้อง รสชาติบวบมันออกมาแล้วเราจั่งปรุงเพิ่มครับ ใส่น้ำปลาเพิ่ม เอาตามมักหั้นนะครับ แล้วก็ตามด้วยเห็ด ต่อมาก็ดักแด้กับแมงจีซอนเด้อครับ หลังจากนั้นเราก็ต้มจนผักมันเปื่อยตามมักพู้นล่ะครับ สุดท้ายผมก็สิใส่ผักอีตู่ครับพี่น้อง มันจั่งหอมครับ ใส่ผักอีตู่โปะลงไป คนคนให้เข้ากันแล้วก็ปิดไฟเด้อครับ ส่ำนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ จั่งใดก็ลองเฮ็ดเบิ่งกันเด้อครับ รับรองว่าจวดว่าเด็ดแน่นอน สำหรับมื้อนี้ก็มาแซ่บนำกันครับ